สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ พายุความวุ่นวายภายในจิตใจมาจากไหนนะครับนะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ แต่เรารู้ว่านะครับถ้าเราไม่ระมัดระวังหรือเรียกว่าไม่สำรวมระวังนะในการดูในการฟังเนี่ย แน่นอนครับพายุความวุ่นวายภายในจิตใจเนี่ยมันมาจากข้างนอกแน่นอนนะเพราะข่าวสารต่างๆเรื่องราวความวุ่นวายต่างๆในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตสาธารณสุขโควิด -19 นะครับความกลัวในการแพร่ระบาด นะแล้วก็ความสัมพันธ์มาถึงเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะครับรายได้ในกระเป๋าเนี่ยมันหดหายไป หนี้สินที่มีเท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้น อย่างนี้แน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นพายุความวุ่นวายภายนอกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอย่าไปยุ่งมันนะครับ แต่ว่ามันจะมายุ่งเรานะเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะในระบบ ของโลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทำอย่างไรนะครับถึงจะไม่ให้ไอ้พายุความวุ่นวายเนี่ยภายในจิตใจเนี่ย นะครับมันก่อกวนเรานะจนกระทั่งเราเป็นความทุกข์นะเป็นความเครียดเป็นความวิตกกังวลเป็นความกลัวต่างๆนานาและสุดท้ายนำมาซึ่งความทุกข์นะความทรมานใจนั่นเอง นะครับเพราะวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะเรื่องพายุความวุ่นวายภายในจิตใจนี้มาจากไหน ก็พอสรุปประเด็นแรกได้เลยก็คือมาจากภายนอกนั่นเองนะครับสิ่งต่างๆภายนอกนะครับที่เป็นข้อมูลข่าวสารที่ผ่านมาทางตาทางหูเราทำให้เรานะมีเรื่องมาขบคิด ทำให้เราเกิดความรู้สึกต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นความหวาดวิตกนะความหวาดกลัว นะครับความวิตกกังวลนะครับ ความฟุ้งซ่านนะครับนะไปใน อดีตอนาคตนะถึงสิ่งต่างๆที่เราเคยทำหรือไม่เคยทำมาในอดีตนะความผิดพลาดต่างๆรวมถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นพายุความวุ่นวายภายในจิตใจมาจากไหนนะถ้าเราบอกว่าสาเหตุจริงๆเนี่ยมันมาจากความฟุ้งซ่าน นะจิตเนี่ยมันฟุ้งซ่าน นะพอมันรู้ข้อมูลข่าวสารภายนอกนะครับการเปลี่ยนแปลงความพลิกผันผันผวนต่างๆนะครับของโลกมาแล้วเนี่ยนะครับ พอมันเข้ามาในจิตใจเนี่ยนะจิตใจมันเนี่ยนะก็คือไปพัวพัน นะก็คือจิตใจนี้ไป อีลุงตุงนางเนี่ยนะครับไอ้พวกข้อมูลข่าวสารต่างๆนะแล้วผสมกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจนะที่เราเรียกว่า กิเลสตัณหานะครับก็คือความโลภโกรธหลงนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวฟุ้งซ่านเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งนะในตัวที่เรียกว่าความหลงที่มันคอยก่อกวนให้เรานะครับเกิดการคิดวกไปวนมาคิดซ้ำๆซากๆในเรื่องอดีตบ้างเรื่องอนาคตบ้าง และความคิดแบบนี้แหละครับมันนำมาซึ่งจิตให้มันรู้สึกหดหู่เศร้าหมองนะก็คือจิตเป็นอกุศลนั่นเอง มันเกิดบาปอกุศลขึ้นในจิตใจนะครับ มันไอพายุความวุ่นวายภายในจิตใจเนี่ยนะครับนะถามว่าเราเกิดได้ตอนไหนบางทีเกิดได้นะครับในระหว่างวันก็ได้ นะครับหรือว่าตอนที่เรากำลังจะนอนก็ได้ทำให้เรานอนไม่หลับนะหรือแม้แต่คนที่นอนหลับไปแต่นอนสะดุ้งนะ นอนตื่นมาตอนเช้าพอนอนตื่นปุ๊บมันคิดปั๊บเลยนะมันเกิดความวุ่นวายภายในจิตใจตัวเองปั๊บเลย บางคนนะครับเหมือนกับนอนหลับไม่สนิทอ่ะนอนหลับไม่ดีมานานเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีก็มีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องรักษานะครับมันเป็นโรคทางใจนะครับเราต้องรักษามัน คราวนี้วิธีรักษาทำยังไงนะครับ นะไอ้พายุความวุ่นวายภายในจิตใจเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับมันเกิดได้ในระหว่างวันก็เกิดได้นะครับในขณะที่ก่อนนอนนะก็เกิดได้ นะหรือว่าตื่นนอนนะปุ๊บทันทีเนี่ยมันก็เกิดได้นะครับโดยเฉพาะตอนที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย ไอ้พายุความวุ่นวายภายในจิตใจความฟุ้งซ่านเนี่ยนะครับมันจะเกิดได้บ่อย กว่าการที่เราอยู่กับคนนะภายนอกนะมากๆนะครับ คราวนี้วิธีการเนี่ยนะจะสงบมันเนี่ยนะครับต้องใช้เรียกว่าสมถะนะควบคู่กับวิปัสสนานะครับ คำว่าสมถะนี่ก็คือการทำจิตให้สงบนะหรือการทำให้จิตมันอยู่ในอารมณ์เดียวนะอย่างเช่นการใช้คำบริกรรมอย่างเงี้ย ที่เรา ศึกษามาจากครูบาอาจารย์ใช่ไหมอย่างคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆอย่างเงี้ยให้เราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธต่อเนื่อง นะให้จิตเนี่ยนะมันอยู่ในอารมณ์เดียวนะครับนะเราก็ บริกรรมใช้คำบริกรรมไปนะอันนี้เขาเรียกว่าทำให้จิตมันสงบนะอยู่กับคำบริกรรมนะนี่เป็นลักษณะของสมถะ หรือเป็นเรื่องของสมาธิล้วนๆเลยนะครับนะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญญาอะไรทั้งสิ้น คือทำให้จิตมันไม่ดิ้นรน นะไอ้ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันถูกข่มเอาไว้นะหรือถูก เหมือนกับว่าบังคับมันนะไม่ให้จิตมันฟุ้งโดยให้มันอยู่กับอารมณ์เดียวคืออารมณ์ของสมถะนะอย่างการใช้คำบริกรรมตามที่เล่าให้ฟังแล้วเป็นต้นนะพุทโธพุทโธพุทโธนะครับ หรือว่าบางคนก็ใช้อานาปานสติก็แล้วแต่นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยนะอันนี้คือการใช้สมถะ คราวนี้เราสามารถทำมันควบคู่กับวิปัสสนาวิปัสสนาก็แบบว่าการที่รู้เห็นมันนะว่าสมมติจิตที่มีความฟุ้งซ่านเราเห็นว่าจิตมันฟุ้งก็จริงนะจิตมันคิดไปคิดมาก็ดีแต่เราเห็นว่ามันคิดเนี่ยแล้วมันก็เกิดได้ดับได้นะมันการที่เราทำควบคู่วิปัสสนาเนี่ยนะคือพอจิตเรานะพอมันจะมีความสงบอยู่บ้างเนี่ยเราก็สังเกตเห็นมันว่าความคิดของมันเกิดเกิดดับดับเนี่ยลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าทำสมถะคือทำให้มันสงบควบคู่กับวิปัสสนานะครับ มันจะช่วยลดนะพายุความวุ่นวายภายในจิตใจนะลดความวิตกกังวลความทุกข์ทรมานได้นะครับ หนึ่งใน ทางนะที่จะทำให้จิตนะที่มีพายุวุ่นวายสับสนก็คือการใช้ธรรมชาติบำบัด อย่างเช่นนะครับทำไมผมถึงชอบอยู่ในที่ที่สงบสงบ ถ้าเราเป็นที่ที่สัปปายะนะครับก็คือบางทีเราดูไปนะครับมันทำให้จิตเรานะผ่อนคลายนะมองออกไปกว้างๆมองเห็นธรรมชาติมองเห็นพระอาทิตย์นะครับมองเห็นต้นไม้นะครับมันทำให้จิตเราสงบลงนะครับเป็นวิธีการที่เรียกว่าสมถะเมื่อจิตเราสงบลงเราหายใจเข้าก็สบายหายใจออกก็สบายนะครับจิตที่มีความสบายเนี่ยเขาเรียกว่าสมถะนะอย่างเช่นเราเห็น ท้องฟ้ากว้างๆเห็นธรรมชาติเห็นแผ่นน้ำนะบางคนก็ชอบทะเลอย่างเงี้ยเวลามอง เราสามารถทำสมถะคือทำให้จิตสงบแล้วก็เจริญวิปัสสนาบางคนเนี่ยไปดูทะเลเห็นคลื่นซัดมานะเห็นความแปรปรวนเห็นความเกิดดับของเสียงนะน้ำทะเลนะครับเห็นถึงความไม่เที่ยงนะเรียกว่าไตรลักษณ์นะเห็น การเกิดดับนะครับในวิญญาณนะในการรับรู้ทางตาทางหูนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถทำเรียกว่าสมถะควบคู่กับวิปัสสนานะสมถะคือความสงบหรือสมาธิ วิปัสสนาก็คือการรู้เห็นตามที่เป็นจริงอันนั้นคือปัญญานะครับถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยจิตเราที่มีพายุความวุ่นวายภายในจิตใจเนี่ยมันก็จะสงบลง นะสงบลงด้วยอำนาจของสมาธิก็คือการข่มเอาไว้เรียกว่าสมถะ นะครับและสงบลงเนื่องจากการปล่อยวางนะครับด้วยอำนาจของวิปัสสนานะก็คือการเห็นว่า สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ สิ่งใดเกิดได้สิ่งใดดับได้สิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา นะครับเพราะฉะนั้นการรับฟังข้อมูลข่าวสารภายนอกเนี่ยดีนะครับแต่ถ้าเรารับฟังข้อมูลข่าวสารมาแล้วเราปล่อยวางมันไม่ได้ นะเกิดการคิดวกวนซ้ำๆซากๆนะคิดถึงความผิดพลาดในอดีตนะคิดถึงความห่วงกังวลในอนาคตแล้วอย่างเงี้ยเรากำลังถูกความทุกข์เล่นงานแต่เราจะไม่รู้สาเหตุ สาเหตุของมันก็คือมาจากความฟุ้งซ่านภายในจิตใจนะครับซึ่งเป็นความหลง ชนิดหนึ่งนะครับนะมันก็จะก่อกวนเราเช่นเราใกล้จะนอนหลับมันก็นอนไม่หลับนะเพราะมันฟุ้งซ่านนะครับหรือว่าจะตื่นนอนมานะครับตื่นปุ๊บมันก็คิดนะคิดเลยเถิดตะเลยเปิดเปิงไป นะคิดฟุ้งไปในอดีตในอนาคตอยู่คนเดียวนะสิ่งเหล่านี้มักจะเกิดนะตอนเราอยู่คนเดียวนะครับไม่ได้เกิดตอนที่เราอยู่กับคนมากมายเพราะว่าเมื่อเราอยู่กับคนมากมายเนี่ยข้อมูลของเราก็จะเข้าทางตาทางหูนะซึ่งเป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับแล้วเราทำสมถะ ควบคู่วิปัสสนาไม่เป็นเนี่ยนะครับนะจิตเราก็จะเกิดอาการฟุ้งอาการฟุ้งก็คือมันไม่อยู่ที่ปัจจุบันนะครับเพราะมันไม่มีสตินั่นเองนะเพราะว่าสติแปลว่าปัจจุบัน เมื่อมันไม่มีสติเนี่ยจิตก็วิ่งไปในอดีตในอนาคตก็เกิดเป็นความฟุ้งซ่านเกิดเป็นความวุ่นวายใจ เป็นพายุนะครับนะจึงเล่าสู่กันฟังนะสำคัญนะครับใครต้องการพบความสุขที่แท้จริงนั่นก็คือหาความสุขจากความสงบให้เป็นนะครับและการรู้จักปล่อยวางนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ